นี่ไผรู้จักบ่คะนี่ มะขวิดเด้อค่ะ ทุกคนคะแข็งโปกเด้อนี่ เบิ่งแข็งบ่ ปอกจั่งใดบัดเทื่อนี่ <laughs> กินบ่แม่นง่ายๆเด้อค่ะ เราสิเอาสันมีดลองเบิ่งเด้อค่ะ ทุบใส่กันยังบ่ยังบ่แตกเลยเด้อค่ะ นี่ อันนี้หน่วยเพิ่นสิเริ่มเริ่มสุกคักแล้วเด้อค่ะนี่งอมแล้ว นี่ไผเคยกินบ่คะนี่ ประโยชน์เพิ่นก็หลายเด้อค่ะทุกคนค่ะเพิ่นมีประโยชน์เป็นยาบำรุงกำลังนะคะช่วยเจริญอาหาร แก้ท้องเสียรักษาโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็แก้พยาธินะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาลองกินเบิ่งไผเคยกินบ่นี่ ลองชิมเบิ่งค่ะทุกคนค่ะ มะขวิด อืม อันนี้เอามากินนะคะบ่ได้เอาไปตกปลา ประโยชน์เพิ่นมีอยู่ที่ว่าเพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปผสมเหยื่อตกปลาก็ได้เด้อค่ะ กินตอนแลงน่าจะปลาน่าจะมักแม่นมั้ง เดี๋ยวเรามากินได้ประโยชน์นำเนื้อคล้ายๆบักขามสุกเลยค่ะ แต่บ่หวานส่ำคล้ายๆเคยเอาในเพิ่นไปปลูกอยู่เด้อค่ะ ขึ้นง่ายอยู่ในเนี่ย แต่ว่าบ่ทันได้แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่เนี่ยในมันเนี่ยลองเบิ่งดูล่ะในกินได้บ่อืมในเพิ่นบ่แข็งเด้อค่ะ สามารถยำไปได้เลยอะได้อยู่เดะโอเคอยู่อืมแล้วพอกินไปหลายนี่น่าจะอิ่มอืมต้นใหญ่เด้อค่ะ ต้นหน่วยเพิ่นก็คล้ายๆบักบักสัง คนเคยเห็นบ่ เคยรู้จักบักสังบ่ บักสังอันที่เราเอามาใส่ไอ้หมกหน่อไม้นะค่ะ บ้านเราน่ะ คล้ายๆเลยเดะใบก็คล้ายๆกัน ต้นก็ใหญ่คือกันเด้อค่ะ ต้นเพิ่นใหญ่แล้วเวลาร่วงลงมานี่ต้องรอให้เพิ่นร่วงจั่งสิได้กิน เคยเห็นต้นแต่ว่าบ่เคยเก็บจากต้นเด้อค่ะ มีแต่ซื้อเอา เพราะว่าเราบ่มีเนาะค่ะเนาะ ลองปลูกเบิ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเอาเพาะเม็ดแล้วก็สิไปปลูกอยู่ ปลูกใหม่ปลูกใหม่เพราะว่ารอบนั้นน่ะสตุยไปแล้ว อืมเป็นต้นใหญ่ส่ำต้นมะขามเลยค่ะ ใบน้อยๆเดี๋ยวสิลองไปปลูกเบิ่งเอาเม็ดไปเพาะแซ่บดีค่ะทุกคนสำหรับคนมักเด้อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะมึงดำสีบ่เป็นตาแซ่บแต่ว่าใช้ได้อยู่บ่มีรสชาติเปรี้ยว เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์คอมเมนต์แนะนำเด้อค่ะเด้อ phen khemmarat บ๊ายบาย